มันช่างสวยสดงดงามเลยจริงๆ ต้นอ่อนโต้วเหมี่ยวของเรา ว้าว ชู แวบ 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 สวัสดีครับเพื่อนๆ Billy Organic Farm นะครับ ครับวันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมฟาร์มต้นอ่อนของเรานะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เราเพาะอยู่ทั้งหมด สาม ชนิดครับเพื่อนๆ มีต้นอ่อนทานตะวัน แล้วก็ ต้นอ่อนโต้วเหมี่ยวนะครับ แล้วก็ต้นอ่อนผักบุ้งนะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีอีก เพิ่มอีกสองชนิดนะครับ ก็จะเป็นต้นอ่อนไควาเละแล้วก็ต้นอ่อนอัลฟาฟานะครับผม โอเคครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ผมก็จะพามา ดู ต้นอ่อนของแต่ละชนิดก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียดการเพาะแล้วก็ ลงรายละเอียดการเพาะการปลูกการดูแล เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกครับของต้นอ่อนแต่ละชนิดให้เพื่อนๆรับชมอีกทีนะครับ โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวเรา ไปกันเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าต้นอ่อนโต้วเหมี่ยวนะครับ หรือต้นอ่อนถั่วลันเตานั่นเองครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูใกล้เลยนะครับผม นี่ กำลังสวยเลยครับ ดูสิครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เราจะวางไว้บนชั้นแบบนี้ ว้าว ชู นี่ครับ เราปลูกทุกวันแล้วก็ตัดส่งทุกวันครับผม นี่สวยงามครับเพื่อนๆ ครับ ครับผม นี่วันนี้ก็โดนเชือดแล้วครับตัวนี้ นี่ครับผม สุดยอดจริงๆครับ ครับ ครับสำหรับต้นอ่อนถั่วลันเตาเนี่ยนะครับ เราก็จะรดน้ำนะครับ อ่าวันละครั้งนะครับเพื่อนๆ วันละครั้งพอครับสำหรับสวนผมนะครับ นี่ครับมันก็ ทยอยกัน ออก ต่อเนื่องเลยครับ นี่ครับผม ชั้นใต้นั้นก็มี ต้นอ่อนถั่วลันเตานะครับ ก็จะใช้เวลา สิบ ถึง สิบสอง วันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เราจะปลูกในห้อง เราจะเพาะไว้ในที่มืดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ ที่มืดจริงๆนะครับ มันจะมีสแลนปิดล้อมทั่วเลยนะครับ นี่พาเพื่อนๆชมก่อน โอเคครับ ก็สวยงามครับเพื่อนๆ ตึ๊บ ตอนนี้นะครับเราก็ปลูกอยู่ประมาณทั้งหมดนะครับ ห้าโดมแบบนี้ครับ ห้า ห้า ห้าช่องมืดแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ครับ หกช่อง นี่ครับ แต่ละ แต่ละ แต่ละช่องนะครับ เราก็จะทำเป็น อ่า ชั้นวางแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่ครับนี่ครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับ ก็คือต้นอ่อนโต้วเหมี่ยวนะครับ ที่ตัดเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ก็เราก็จะเก็บไว้อีกนะครับ ก็เราจะจะตัดกันสองรอบนะครับ ก็ทิ้งอีก อ่า หลังจากที่เราตัดรอบแรกไปนะครับผม เราก็จะตัด อ่า อีกรอบหนึ่ง เราก็จะทิ้งไว้ประมาณอีกสักสิบวันนะครับ แปดถึงสิบวันก็จะมี อ่า ต้นอ่อนที่มันงอกมาอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆ มันก็จะแตกยอดมาอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่แตกยอดมาอีกครับ ที่เริ่มทยอยแตกยอดนะครับ อันนี้น้องกำลังตัด แอมแอม เปิดช่องนี้ให้พี่แป๊บนึง เปิดให้หน่อย ยืนเลยไม่เป็นไร แล้วก็ลากสแลนไปตรงนู้นนี่ครับ เราก็จะปิดไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่าต้นอ่อนเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ชอบ มันไม่ชอบแสงแดดมากนะครับ ถ้าเปิดแสง เอ่อ ถ้าเปิดไว้นะครับ ต้นมันก็จะแคะแกน แล้วก็มันจะเหนียวครับเพื่อนๆ รสชาติมันจะเหนียว นี่ครับ ฟึบ สวยไหมครับเพื่อน สวยนะครับ ชู นี่ครับ ชู นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้ครับ เราตัดไปหนึ่งรอบแล้ว มันก็จะมีติ่งนะครับ กล้องผมชัดไหมเนี่ย ติ่งข้างๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่มันก็จะแยกงอกออกมาอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่เห็นไหมครับ อัน อันนี้คือ อันนี้คือรอยที่เราตัดไปแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ แล้วก็มันก็จะมีด้านข้างแตกหน่อออกมาอีกครับ ฟืบ เดี๋ยวมันก็จะสูง เราก็ตัดอีกรอบหนึ่งครับ คือจะตัดสามรอบก็ได้นะครับเพื่อน แต่ว่าต้นมันจะเล็กนะครับ เห็นไหม อ่า มันอาจจะไม่จากสมบูรณ์เท่ากับรอบแรกมากเท่าไหร่ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่สามารถตัดได้ สองถึงสามรอบเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับต้นอ่อนโต้วเหมี่ยวนะครับ ปึ๊บ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมการเพาะปลูกอะไรเดี๋ยวผมก็จะ มาแจ้งเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับมาลงคลิปใหม่อีกรอบหนึ่ง เพื่อจะได้ไม่ยาวเกินนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นต่อ ชุบ ปึ๊บ นี่ครับเพื่อนๆ แฟว ชืบ สวยงามครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้ทยอยตัดไป นี่อันนี้เห็นได้ชัดเลยเพื่อนๆเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับอันนี้คือ อ่างอกออกมาใหม่อีกละนะ เห็นไหม เออมันแตกหน่อออกมาใหม่ละ แล้วเราก็จะเก็บไปอีกรอบหนึ่ง แล้ว ชึบ อ่าส่วนอันนี้ครับก็คือที่เราปลูกไว้เมื่อวานนะครับ เราก็จะเอาขึ้น ชั้นไว้แบบนี้ครับเห็นไหมครับโอ้มันเริ่มแตกหน่อแล้วเห็นไหมครับ อ่าเริ่มแทงออกละเป็นตุ่มเป็นตุ่มแล้วครับเนี่ย ชื่อ ช่วงนี้พื้นที่ วางไม่เพียงพอครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะ อาจจะต้องทำเพิ่มครับ อันนี้คือตัดไปละ รอบ โอเค ชุบ อันนี้รถคู่กายผมครับ <laughs> นี่ครับเนี่ยครับเราก็จะปิดเป็นมืดแบบนี้นะครับข้างในนี้ก็จะมีโต๊ะเหมียวนะครับผม ก็จะมีโต๊ะเหมียววางอยู่แต่ว่าอ่าลักษณะในการเพาะนะครับมันต้องอยู่ในห้องมืดแบบนี้นะครับเพื่อนๆมันถึงจะโตครับ นี่ครับห้องมืดแบบนี้ครับ อันนี้คือโดมที่หนึ่ง โดมที่สอง โดมที่สาม โดมที่สี่ นี่ครับโดมที่สี่ ส่วนโดมที่ห้ากับโดมที่หกในนู่นครับอยู่ตรงนู้นห้าหกมีทั้งหมดหกโดมนะครับ ซื้อ โอเค นี่ครับปิดแบบนี้ครับ เป็นสแลนหนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนนี่ มืดได้ดีเลยครับยิ่งมืดยิ่งดี นี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ปึ๊บ แทนแทนแทน นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง คือผมต้องปลูกทุกวันนะครับ แล้วก็ต้องตัดส่งทุกวัน ก็ต้องวางแผนการผลิตให้มัน อ่าออกให้ได้ทุกๆวันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆข้างในมันจะก็จะเป็น อ่าห้องมืดแบบนี้ นี่เพื่อนๆ ปึ๊บ ชุดที่สาม ตืดเนี่ยครับ มันก็จะมืดๆแบบนี้ครับเพื่อนๆข้างในนะ นะ นี่ครับ ปึ๊บ โอเคครับผมสำหรับ อ่าต้นอ่อนต้นเหมียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นในโซนของ อ่าต้นอ่อนทานตะวันนะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็นต้นอ่อนทานตะวันอายุได้ อ่าหกวันแล้วนะครับ หลังเราลง อ่าลงถาดนะครับ ลงเพาะนะครับ นี่ครับสวยงามครับ อันนี้ก็สามารถ อ่าตัดได้เลยนะครับเนี่ยครับวันนี้ครับ ชูบเนี่ยครับสวยงามครับเพื่อนๆว้าวแน่นหนามากเลยครับ <coughs> ส่วนนี้จะเป็นเมล็ดลายนอกครับเพื่อนๆเมล็ดลายนอก นี่ครับ ชูบ สวยงาม นี่ครับ เราจะอ่าเราจะปลูกไว้นะครับ ใต้หลังคานะครับ ข้างบนจะเป็นพลาสติก แล้วก็ อ่ารองด้วยสแลน ความหนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่ครับ สวยงามเพื่อนๆ นี่อันนี้ กำลังนั่งตัดอยู่ครับ นี่ครับก็ จะเอามาวางบนชั้นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น แปรโมเนีย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเพาะไว้เมื่อวานนะครับ ครับ เพาะเมื่อวานแล้วก็ เอาขึ้นมาวางบนชั้นวันนี้ครับ ชื้อ โอเค ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อที่จะตัดวันพรุ่งนี้ครับ นี่ครับ ก็จะไล่เรียงกันไปครับนี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ มันก็จะโตเท่าอันนู้นแล้วครับนะครับ เราก็จะตัดกัน นี่ครับ สวยงามครับ อันนี้ก็ถัดมาก็ ไล่เรียงกันไปนะครับ ก็จะเป็น ฟืบ สวยงามครับ นี่ครับนี่ครับ ต้นอ่อนทานตะวันก็ อายุการเก็บเกี่ยวก็ประมาณเจ็ดวันนะครับ รวมแช่เมล็ดนะครับ แต่ถ้าเรานับหลังจากที่เราลงถาดนะครับ ลงเพาะใส่ถาดเราก็จะ นับแค่หกวันนะครับ ก็สามารถตัดได้แล้ว นี่ครับ ก็รดน้ำเช้าเย็นนะครับ บาง วันที่ฝนตกเยอะๆก็ ไม่ต้องรดนะครับ รดแค่ ตอนเช้า ครั้งเดียวครับ ตอนเย็นก็ไม่ได้ไม่ต้องรดนะครับ ชื้อ ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของต้นอ่อนผักบุ้งครับผม นี่ครับ ต้นอ่อนผักบุ้งนะครับ อันนี้ก็ ใช้ระยะเวลาในการ เพาะปลูกนะครับ ก็แปดวันนะครับ สวยงามครับ เราก็เดี๋ยว เมล็ดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็ถ้าเรารดน้ำรดอะไรเดี๋ยวมันก็จะดีดตัวออกครับ แล้วตอนตัดเราก็ค่อย มาคัดอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ก่อนที่เราจะเอามาออกมาวางไว้แบบนี้นะครับ เราจะให้มันเราจะอยู่เก็บไว้ในห้อง ห้องมืดแบบนี้ก่อนครับ นี่ครับคุมสแลนนะครับ ถ้าเราเอามาวางไว้ ตรง ที่มีแสงแดดโดยตรงตั้งแต่วันแรกนะครับต้นมันจะไม่สูงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ แมว นี่ไงครับเพื่อนต้นอ่อนผักบุ้งนะครับ อันนี้ อ๋อ นี่ครับ อ่าครับเนี่ยครับเราจะ เก็บไว้ในห้องมืดแบบนี้ก่อนนะครับ พออายุได้ห้าวันนะครับ ห้าถึงหกวันนะครับ พอต้นมันก็จะสูงสูงเราก็จะค่อยย้ายออกมา รับแสงนะครับเพื่อน แล้ว นี่ครับ สวยงามครับเพื่อนๆ โอเค ส่วนของต้นอ่อนผักบุ้งครับ ก็รสชาติก็จะกรอบๆนะครับอร่อยดีนะครับผมว่า ออกไปข้างนอกก่อน ชาร์จ โอเค ปัญหาที่พบเจอบ่อยก็ต้นอ่อนผักบุ้งก็จะเป็น คือบางครั้งเมล็ดอะครับมันไม่ค่อยงอกอะครับนี่แหละปัญหาใหญ่ๆเลยครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดมันมันห่างๆมากอะครับมันตัดยากนะครับดูนะครับ นี่ ก็คืออันนี้ครับมันห่างแล้วเวลาเราตัดอะครับมันตัดยาก มันต้องแบบหนาๆแบบนี้ครับ ถือว่าสวยงามนะครับนะ ชูอันนี้ก็คือ <laughs> เอาออกมา จากห้องมืดก่อนนะครับมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ พอดีห้องเต็ม <laughs> นี่ครับ โอเคนะครับผม ส่วนของต้นอ่อนผักบุ้ง